โอ้ย เอาแล้ว เออ เกี่ยวเขาต่อยิบเป่งเลย โอเค ใช่ สวัสดีครับทุกคนพบกับ เอ ฟิชชิ่ง ครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไป ลงบ่อพี่หมู ฟิชชิ่ง บ่อตกปลาพี่หมูฟิชชิ่งนะครับแถวแถวดอนตูมนี่แหละ แล้วเห็นสภาพผมเป็นอย่างนี้ก็คือ ตอนช่วงเช้านี้ผมมาลองลงตรง คลองรางดอนทองครับ ปลาไม่กินครับมีแต่ตะโกกกินก็เลย ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราเราไปหาปลา นิลนี่ดีกว่า เห็นว่าบ่อพี่หมูปลานิลไซส์แบบ4 นิ้ว 5 นิ้วเยอะ ไปวัด ปลานิลเล่นดีกว่าเปลี่ยนหมายถือโอกาสเปลี่ยนหมายไปเลย โอเค ของรางดอนทองก็ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาซ้ำครับรอปลาเข้าดีๆวันนี้หนีก่อนไม่ไหวร้อนครับแล้วก็มันอยู่แบบริมถนนลาดยางแบบเนี้ย โอ้แดดออกมาร้อนปลาก็เป็นปลาตะโกกครับ ถ้าเกิดเป็นปลาตะโกกก็ ตกที่ไหนก็ได้ เรามาหาปลานิลกันดีกว่าทุกคนไป ตามพี่หนึ่งไป พี่หนึ่งเป็นแกนนำพามา ไปลุยบ่อพี่หมูฟิชชิ่งกันไม่รู้ว่าค่าคันเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไป ลงเบ็ดกันเลยดีกว่ามา โอเคทุกคนถึงแล้วบ่อพี่หมูฟิชชิ่งก็ค่าคันคันละ100นะครับผมลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว2คันน่าจะพอแต่นี้ก็เป็นเวลาเที่ยงไม่รู้ว่าปลาหลังเที่ยงมันจะกินหรือเปล่าไปมีเวลา3 ชั่วโมง ดูสิจะได้ตัวหรือเปล่า มาแล้วพี่หนึ่ง ตัวแรก ตะเพียน <laughs> ยังไม่ใช่ปลานิล อยู่ อันนี้น่าจะปลานิลดึงคันมุบมุบ ไม่ใช่หรอ ตะเพียนอีกแหละ ปลานิล อะไรตะเพียนตะเพียนครับ หนีตะโกกมาเจอตะเพียนครับตัวนี้ไซส์สวย ฮะ ตะเพียนมาอีกหนึ่ง อยู่ครับทุกคน เนี่ยปลานิลละ โอ้ใช้ได้เลย ใสสวยมาแล้วครับแต้มแรก ปลานิลแต้มแรก โอ้ยตัวนี้ดึงคันมุบเลย น่าจะไซส์สวย
มาแต่มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไม่ใช่
ติด เกี่ยวกันมาพี่หนึ่ง
เดี๋ยวปล่อยไปของพี่เลย
โอ้โห ยังมาเจอตะโกกนี่เหรอ <laughs> หนีตะโกกนู่นมาเจอตะโกกนี่เหรอพี่คนตะโกก ฮะ ใส หอมแมมหน่อย ก็4 ขีด หนีตะโกกคลองมาเจอตะโกกบ่อ อยู่ครับ กินเบาจัด ปลาเค็มปลาเค็มเกี่ยวตัว เกี่ยวตัวเป็นไงพี่หนึ่ง
ไซส์นี่จริงๆเลยวะทำไมปลามันมีแต่ไซส์นี้
ดูปลามันมาไซส์เหยื่อแล้วติดตัว มาอีกหนึ่งครับทุกคน ปลาเค็มปลาเค็ม อยู่ไหมอยู่ทุกคน แหม บทจะกินก็กินเร็วเร็ว ดูไซส์ซะก่อน <laughs> โคตรเล็ก มาครับปลาเค็มมาอีกหนึ่ง การนี้ต้องสับ เกี่ยวอะไรไม่รู้แหละ
แต่ก็มีอาการออกเลย
แต่ก็วิ่งถ้าเกิด มันมาแค่สายเหยื่อมันก็มีอาการละ เกี่ยวปากอะเฮ้ยหางแหว่ง มาอีกหนึ่ง ตัวนี้ตอนเด็กๆน่าจะประสบการณ์สูง อยู่ หมุนมาเลยครับทุกคนใส่ปลาเค็มมาอีกแล้ว ปลาเค็ม มาอีกหนึ่งครับ ใส่ปลาเค็ม โดนทุกคน อาจจะใส่ปลาเค็ม
แต่คันนู้นเป็นไงบ้างวะ
เหยื่อหมดไปแล้วมั้ง อยู่ทุกคน
เบ็ดอะไรไม่ใหญ่ตังวะ ใส่ไม่ดีดิ
ใส่ปลาเค็มแต่ตัวมันเล็กนะ เอาไง มาเลยสองตัวติด อ้าวอ่ะ เอาใส่กระถางไปก้อนหนึ่ง ใส่ปลาเค็ม มาครับ สองตัวมาพร้อมกัน ก็มาตกสนุกสนุกได้ครับเพราะว่า อากาศ มันร่มไม้ตลอด ที่นี่
นี่เหมือนมีไซส์
ลืมปิดหน้าลอก แต่ก็หนักๆนะทำให้เกี่ยวตัวนะ ฮะเกี่ยวตัวโอ้ มาแพ็คคู่ <laughs>
แค่คู่เหรอ คู่ ไม่ต้องออกกินแล้ว
ว่าแล้วหนัก แพ็คคู่เลยครับสายปลาเค็ม โอ้ย เอาแล้ว เออ เดี๋ยวเขาต่อยิบเป่งเลย
ไม่น่าจะมีตอน
ปลาอะไรผิดคิวทุกคน
บิดหน่อยด้านรอบครับ
ไอ้นี่ก็เอานี่
บิดหน่อย
อันนี้ปล่อยมันก่อนไหม
ปล่อยมันก่อนเลย ไม่รู้ปลาอะไรครับ
ดูปลาอะไรอะ วิ่งหน้าดูกัน
โอเค
โอ้วิ่งไปเรื่อย จับไม่ทันแล้วว่านั่นไม่รู้จะไปที่ไหนวะ
ปล่อยให้เดี๋ยวมันหมดเอง
สู้อยู่มันไม่ยอมเอ็นน้อยด้วยไม่ใช่อะไร
<laughs> ตาเบ็ดเล็กด้วย
เอ็นน้อยงัดไม่ไหวเลยงัดไม่ได้ด้วย เอ็น3 ปอนด์ไม่น่า งัด
ไม่งัดไม่ได้เลย
ค่อยๆเล่นกันมัน
เออยี่สกจริงๆมั้ย ไอ้หวายป่ะ ขาวด้วย
ใจเย็นใจเย็น
ยี่สก
ยี่สกจริงเหรอ
ไอ้สอง โอเค ใช่ มาแล้วอุ้ยใส่พอได้เลย
นี่ก็ดึงอยู่เนี่ย
พัน มาเฉย โอเคขอบคุณครับ
หรือมันจะมาตอนเย็น
ไม่แน่หน่อย
เนาะเหมือนมันได้เวลามันแน่บ่าย 3แล้วมั้ง
ง้างแล้วด้วยเนี่ยตาเบ็ดนะ
เวลาทำงานใช่ป่ะ
เข้ากลางนะ
มาครับประมาณ2 โล ยี่สก มาจนได้ มาครับทุกคน บ่อพี่หมูฟิชชิ่งก็ ประมาณ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงช่วงบ่ายแหละมาส่งงานกันเลยดีกว่าทุกคน ถ้ามาแต่เช้าบอกเลยกระชังแตก ใส่ปลาเค็มตรึม มียี่สกมาตัวหนึ่ง ประมาณ2 โล โอเคบ่อพี่หมู ถ้าเกิดใครมาก็เป็นปลานิล ใส่ปลาเค็มแล้วส่วนใหญ่ มียี่สกผิดคิวมาตัวหนึ่ง ไปทุกคน ลาไปก่อนครับ